สุดยอด SU Jitora แบรนด์คอลลาเจนน้องใหม่ได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาดเลยทีเดียวสำหรับคอลลาเจนน้องใหม่แบรนด์ SU Jitora ของ CEO คนเก่งอย่างคุณสุจิตาเหล็กศรีขนาดยังไม่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ มียอดสั่งจองมาแล้วถึง 20,000 กล่อง เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา มีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในวงการสกินแคร์และอาหารเสริม เมื่อคุณวาสนาอินทแสงหรือคุณเมย์ CEO Revomed Thailand โรงงานให้บริการแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่อยากผลิตครีม เครื่องสำอาง สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม และอาหารเสริมทุกรูปแบบ ภายใต้แบรนด์ของลูกค้าเอง สามารถรับผลิตได้ทั้งในและต่างประเทศ ได้จับมือกับอิชิมารุฟาคอสเข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โดยแบรนด์ SU Jitora เป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่น เป็นเซรามายและใส่เต็มโดส นั่นคือ 15% ทำให้ผู้บริโภคผิวนุ่มอิ่มฟู ตั้งแต่ 2-3 วันแรกที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ แถมรสชาติเป็นองุ่นเคียวโฮ ได้รับความเป็นญี่ปุ่นเต็มๆ
ก็คือการ MOU ในครั้งนี้ของแบรนด์ SU นะคะ ก็คือการที่ได้ร่วมมือกับทาง Ichimaru Pharcos ในการใช้ trademark คืออย่างนี้ค่ะ เวลาปกติในการที่เราจะหยิบ trademark ของระดับโลกมาใช้ เขาจะต้องมีการลงนาม มันมีอีกหลาย ๆ แบรนด์มาก ๆ ค่ะในตลาดประเทศไทยที่เหมือนเห็นเขาดังก็หยิบมาใช้ ซึ่งจริง ๆ อันนั้นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย อย่างตัวของเขาเนี่ยการที่เราอย่างสินค้าตัวเนี้ย launch แล้วเตรียมจะ launch แต่การจะถูกต้องใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายต้องมีการเซ็น MOU แล้วมีการทำ contract ในการเอามาใช้ซึ่งหนึ่งคุณต้องได้dosage ที่ถูกต้อง และตรงตามที่ทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ย recommended ว่ามันได้ปริมาณตามสารสำคัญที่จะ effectiveness ค่ะ ทีนี้ก็เลยเป็นการทาง SU เนี่ยก็เป็นการ MOU ร่วมกันกับทาง Revomed แล้วก็ Ichimaru Pharcos เพื่อการใช้สารสำคัญ 2 ตัวหนึ่งก็คือตัว Phytocera Ceramide ซึ่งเป็น ceramide เข้มข้น 15%และตัวที่ 2 ก็คือเป็น Adipump ที่อยู่ในลิปสติกค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ได้มาร่วมมือกับทางRevomed แล้วก็มีการเซ็น MOU กับทางญี่ปุ่นอย่างไรบ้างคะ
อ่ะคุณสุเชิญเลยค่ะ
สุด
ค่ะจากการที่เราเดินทางไปเยี่ยมชมที่โรงงานของอิชิมารุนะคะกับบริษัท Rivermade วันนี้ก็คือเห็นนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ได้มาตรฐานระดับสากลโลกก็รู้สึกว่าได้เอามาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อให้ได้ ถึงสินค้าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานสากลโลกก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะที่จะได้นำส่งต่อสินค้าได้มาตรฐานและคุณภาพเข้าสู่ผู้บริโภคค่ะ
แน่นอนว่าตัว product ของเราเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงคะเพราะวันนี้เรา launch ออกมาพร้อมที่จะ วางขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ทุกคนค่ะด้วยสารสกัดที่เราใส่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่า เขาเรียกว่าคอลลาเจนจากญี่ปุ่นแต่ของเราแตกต่างของเราจะใส่เป็นเซรามายซึ่งใส่เต็มโดสนั่นคือ 15% ลูกค้าจะรู้สึกแบบเริ่มแรกเลยนะคะหนูจากการไลฟ์สดมีการแจกนาทีทองให้ทุกคนไปลองใช้โดยสารสกัดและ นวัตกรรมคุณภาพที่เราใส่เข้าไปทำให้ผู้บริโภครู้สึกแบบผิวนุ่มอิ่มฟูแล้วก็ผิวลื่นเลยตั้งแต่ แค่2-3วันนะคะทำให้เราได้สารสกัดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆส่งต่อให้กับผู้บริโภคค่ะ
จริงๆ สินค้าตัวนี้เป็นคอลลาเจนแหละแต่ว่าความ differentiate ของแบรนด์ก็คือเขาเลือกที่จะคอลลาเจนยังไงนะที่มันไม่เหมือนคนอื่น วันนี้ทุกคนก็จะใช้คอลลาเจนจากญี่ปุ่นคอลลาเจนเยอะแยะมากมายถูกไหมคะเขาก็อยากจะทำคอลลาเจนที่ให้ตรงกลุ่มกับลูกค้าก็คือ โดยก็เราก็เลยได้ตัวนี่แหละค่ะ Phytocera ceramide นี่แหละเข้ามาอยู่ในผลิตภัณฑ์ทำให้การ combination ระหว่างคอลลาเจนบวกกับ ceramide ผลลัพธ์มันก็คือ double หรือยกกำลังนั่นเองค่ะ ตัวนี้คือสิ่งที่นำมาใช้ในกลุ่มคอลลาเจนและรสชาติเป็นเกียวโฮ เป็นองุ่นที่ ก็ร่วมกัน develop เป็น formulated by ของ Japan นะคะ ร่วมกัน develop ให้ได้เป็นแบบ โอ้โห มีความเป็นญี่ปุ่น เป็นญี่ปุ่นองุ่นเกียวโฮด้วย รสชาติอร่อยมาก เดี๋ยวพี่ๆได้ชิมค่ะ
ค่ะอ่ะทางญี่ปุ่นว่ายังไงบ้างวันนี้ได้ มาจับมือกับทางแบรนด์
How is this?
SU วันนี้
Okay, could you please about for explain for this project?
Again, thank you very much again for having us here, Ichimaru, especially for Revomed and then Sujitora. Very easy to pronounce.
Yeah.
Japanese.
ชื่อนี้ค่ะ เขาเป็นคนตั้ง
<laughs>
ใช่
คือน้องเนี่ยชื่อสุจิตา
ค่ะ
แล้วน้องก็บอกว่าสุจิตาหนูอายอะแม่นะ ตั้งให้หนูเลยได้มาจากญี่ปุ่น เขาก็เลยบอกว่าชื่อสุจิตาภาษาญี่ปุ่นแปลว่าจิโตระ correct?
Yes.
Yes. เบียวเป็นคนตั้งค่ะ คนนี้ตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว เขาเป็นคนตั้งชื่อนี้เลย I call it this name you is the first name.
This is yes, yes. So I remember.
<laughs>
<laughs> But working with the Revomed for the projects for Sujitora, we are actually working for cosmetics and also for supplements. These are scientifically proven ingredients, Japanese quality, of course. And then we developed together with Revomed, especially for the Phytocera NW15, which is one of the highest ceramide from rice. And we put it in that
ตอนนี้คือ
ingredient.
launch product ออกมาเริ่มทำการตลาดตั้งแต่เริ่มเปิดตัวแล้วใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่ายังขายไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ MOU วันนี้จะขายได้จริงละเพราะว่าingredient
ค่ะ ค่ะ
คือกฎอ่ะมันเป็นกฎ policy ของต่างประเทศ เราจะสามารถขายได้และพูดชื่อนี้ได้หมายถึงชื่อสารตัวนี้นะคะ ได้เมื่อต่อเมื่อถ้าเราจะพูดคำว่า Phytocera 15% เราจะต้อง ขออนุญาตเขาก่อน ก็เลยเพิ่งจะอ่ะงั้นมา MOU กันให้เรียบร้อย แล้วก็ contract แล้วก็ประกาศใช้แล้วก็จะได้เกิดการขายอย่างเป็นทางการค่ะ หลังจากคืนนี้แล้วค่ะคงไปไลฟ์สดขายแล้ว
เห็นบอกว่าเริ่มมีหลายๆคนเริ่มสั่งจองมาแล้วใช่ไหมคะหรือว่าไงคะ
<laughs> ขายแล้ววันนี้
ใช่ค่ะลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆและหนูก็รู้สึกดีใจรอวันนี้มานานวันที่จะได้แบบบอกทุกคนเต็มตัวว่ามีการเซ็น MOU เรียบร้อยนะคะผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนได้เอาไปลองกินก่อนหรือว่าคนไหนที่จะอยากเปิดใจเราพร้อมแล้วค่ะเซรามายลูกค้าค่ะทุกคนค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นคอลลาเจนที่รู้สึกเห็นผลรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็อยากให้ทุกคนได้ลองแล้วก็เปิดใจแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของหนูนะคะที่ส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆในราคาย่อมเยาผู้ใช้เห็นผลนะคะก็ฝากแบรนด์ SU Jitora ไว้ด้วยนะคะ
สามารถเจาะกลุ่มตลาดทั้งไทยแล้วก็ไปยังกลุ่มประเทศ AEC ได้หมดเลยถูกไหมฮะ
ได้ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ตัวเนี้ยเขาทำ launch ด้วยการแจกฟรี
อือฮึ
ในช่วงประมาณเวลา 2 เดือน แจกฟรีให้กับผู้ใช้ คือน้องเนี่ยจะไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ มีการแจกฟรีด้วยช่วงนาทีทองด้วย หรือแบบมีการ test sample size ไปก่อน ก็เลยมียอดจองค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ยังไม่ขายแต่ยอดจองมาแล้ว 20,000 กล่อง
อือฮึ
ค่ะ
ตอนนี้เขายอดจองเขามาแล้ว 20,000 กล่อง เพราะว่าลูกค้าก็ได้ test ได้ลองก่อน ก็รอขายอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็การขยายตลาดขยายผลต้องบอกว่าน้องเนี่ยไม่ทำการตลาดอะไรเลย ใช้ลูกค้า เลยเขาบอกว่าลูกค้าเขาคือการตลาด เขาก็บอกว่าใช้วิธีการขอให้ฟรีนะคือขอรีวิวนะขอรีวิวขอคอมเมนต์เพราะว่าอยากได้รีวิวจากรีวิวจริงของผู้ใช้ และมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถลดต้นทุนการตลาดไปได้ เพราะว่าน้องเองขายสินค้าแบบถูกมากอะพี่กล่องหนึ่ง200อะไรเงี้ยคือเขาขายถูกจริงเขาเอากำไรแบบหลักสิบหลักสิบแบบหลักสิบจริงๆซึ่งในความเป็นจริงมันยากมากที่เราจะสามารถทำราคาอย่างนี้ได้ แต่ด้วยความที่เขาบอกโอเคเขาอยากจะเจาะกลุ่มของเขาก่อน วันหนึ่งที่เขาอยากจะ expand ไปต่างประเทศหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีต้อง on top ในเรื่องของค่า import tax ออกไป แล้วก็หรือว่ามี import tax ของแต่ละประเทศนะคะก็จะมีการขยายผลในตลาดต่างประเทศได้เพียงแต่อาจจะต้องปรับโครงสร้างราคาเพราะถามว่าตอนนี้ margin เขาแก็บบางมากค่ะ
แต่แน่นอนว่าสินค้าแล้วก็ในเรื่องingredient ที่ดีมากๆตั้งเป้าในเรื่องของการผลิตแบบต้องแบบกี่ล้านกล่องภายในกี่เดือนไหมอะไรเงี้ยวางไว้ยังคะ
ตั้งเป้าไว้ไหมคะคุณสุ
ก็จริงๆก็ตั้งเป้าอยากให้ผู้ใช้ได้ผลลัพธ์ที่ดีทีเนี้ยลูกค้าก็กลับมาแทบจะ100%เลยนะคะก็จะผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภคไม่ให้ขาดอีกแล้วค่ะ
แสดงว่าอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าในใจ
จะไม่ได้ตั้งเป้าค่ะไม่มีเป้าแต่จะทำให้ดีที่สุด
ไว้เท่าไหร่
แต่ทางโรงงาน
ค่ะ
Revomed ก็พร้อมที่จะ support ในเรื่องการผลิตให้ทันกับความต้องการผู้บริโภค
นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ขยายโรงงานที่ 4 เนาะเพราะว่าเรียกว่าตอนปีนี้ถ้าจะเห็นว่าเมทั้งขยายในเรื่องของ มาเลเซีย ทั้ง Cambodia แล้วก็เมียนมาเพิ่งล่าสุดเป็น grand opening ไป รวมถึงประเทศไทยที่ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าสายน้องๆที่ไม่เคยมีแบรนด์ อย่างเช่นมีฐานกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มไลฟ์อะค่ะเขาก็เริ่มตั้งใจอยากมีความทำแบรนด์ที่นี่การทำแบรนด์เนี่ยพอมาจับกับเราเนี่ยเราไม่อยากให้เป็นการทำแบรนด์แบบเดิมๆถ้าไม่อยากให้แบบซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอะไรก็ได้ มันจะไม่ยั่งยืนก็เลยบอกน้องว่าทุกคนเมื่อตายไปหลับตาตายไปแต่ชื่อแบรนด์ถ้าคุณยังอยู่อ่ะมันคือ so proud of you นะ มันคือความภูมิใจของเรานะ เหมือนแบบอังกฤษตางูที่มันอยู่กับคู่คนไทยมามือหันดินกินหญ้าหันฟ้ากินยุงเนี่ยเรายังจำมันได้ ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้ง แต่เมื่อเรายังถ้าเราทำแบรนด์ได้ดีพอ แบรนด์แบรนด์นั้นจะตกสู่มรดกให้กับลูกได้ อันนี้คือ mindset ที่เมย์อยากให้น้องๆเนี่ยที่เข้ามาร่วมกับเราจริงๆอ่ะอยากทำแบรนด์จริงๆ ถ้าบอกว่าอยากขายของอยากทำธุรกิจอยากทำเงินอ่ะ เออจริงๆพี่ไม่ถนัดผมก็พูดเมย์ก็พูดตรงๆเมย์ก็ไม่ได้ถนัดที่แบบว่าซื้อมาขายไปแล้วซื้อมาขายไปให้มันจบๆมันรู้สึกว่ามันต้องดีมันต้องต่อยอดเพราะว่า Revomed วันนี้เติบโตได้ด้วย word of mouth ที่เรียกว่า quality quality จริงๆทำให้เกิดคำก็เลยอยากส่งมอบให้แบรนด์สู่แบรนด์แล้วออกสู่ลูกค้าค่ะ
ค่ะสุดท้ายทางญี่ปุ่นเดี๋ยวไปนิด
The finally for the about the explain a little bit.
Okay. So this product, especially what you're looking at here, is actually developed by Revomed with our ingredient, which is exclusively for them.
And then this is not just scientifically proven. We actually tested this for clinically tested ingredient to give you the best ingredient for this.
Thank you so much. ありがとうございます。
ありがとうございます。
Thank you.